ค่ะอริยะเครืออู่แทนการช่างค่ะมอบเงินสนับสนุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะคะจำนวนเงิน ห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะคะอ่ะและก็ขอ มอบเลยนะคะ
ให้คุณวรวิทย์จันแก้วประธานบริษัทฟิวซิ่งเป็นผู้มอบเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมและบริษัทฟิลนะครับจะมอบเงินอีกต่างหากนะครับอีกหนึ่งหมื่นบาทนะฮะให้กับกองทุนครับอพปรด้วยเนี่ยครับมอบแล้วนะฮะ ครับ
โอ้โห มอบแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะ
ครับอุทยานการช่างครับขอเชิญครับผมครับมอบนะครับสนับสนุนอีก ห้าพัน บาทนะครับขอเสียงปรบมือให้อุทยานการช่างเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับและกำนันจิ๋วครับนักแข่งของเราครับหมายเลขสามสิบห้าครับขอเชิญกำนันจิ๋วอีก เจ็ดพัน บาทครับโอ้โห
โอ้โห
เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นักแข่งหมายเลขสามสิบห้านะครับเอาใจเชียร์ด้วย ตัวแทนกลุ่ม วี ไอ พี ครับนักแข่งภาคเหนือนะครับโอ้โหครับ
ค่ะ
แล้วก็
โอ้
โอ้โหตาย
เนืองแน่นด้วยน้ำใจกันเลย
เรื่องนี้น้ำใจเลยครับ
ใช่ค่ะ
ปานช็อปครับปานช็อปนะจากเสียคมครับเอาเชิญโอ้โห มาเลยครับพี่มาเลยครับเท่ดีมาเลยมาเลยพี่มาเลยนั่นแหละชุดแข่งครับมาเลยพี่ปานที่เสียคมนะครับวันนี้ก็ต้องดีใจแทนนะครับอีก ห้าพัน บาทครับจากปานช็อปครับขอตัวแทนปานช็อปด้วยครับ จากบ้านถวายเชียงใหม่ครับ
โอเคค่ะ
นะเจ๊อ้อยครับมอบเลยครับ
ด้านหน้าเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้นะครับ ครับ
อ่าเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ด้านหน้าเวทีเลยค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนทุกท่านแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้การมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณสง่าบุญมีนะคะจากหมูยอป้าปีค่ะคุณวร
มอบมอบอ๋อฟิโลซิ่งจะมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานด้วยใช่ไหมครับ
อ่าด้านหน้าเวทีนะคะรู้สึกว่าแต่ละท่านจะร้อนแล้ว
ทุกคนนะทุกคนเลยอ่ะอีกรางวัลนะครับฟิลก็มีน้ำใจมอบของที่ระลึกให้กับผู้ใหญ่ทุกท่านบนเวทีครับขอเชิญครับคุณปริศนามอบเลยก็ได้ครับผมอ๋อให้พี่วิทย์มอบนะครับ
ค่ะ
ครับมอบท่านประธานก่อนขออภัยครับเป็นสคริปต์นอกครับขอขออภัยด้วยนะครับท่านประธานรับมอบจากบริษัทฟิลนะครับเป็นของที่ระลึกครับ
ค่ะ
เป็น เสื้อสไตล์ของผู้บริหารของฟิลเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับขอเชิญครับ พี่สง่าครับผู้บริหารหมูยอป้าปีนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับตัวแทนครับอมรินทร์ครับกู้ภัยครับ นี่ครับขอขออีกจุดหนึ่งครับของจุดที่ลึกจากบริษัทฟิลน้ำใจมอบของที่ลึกให้เป็นที่ลึกครับ ครับขอเชิญพี่อภิมนตรีวิตาครับ
โอเคค่ะ
ผู้ใหญ่จากสมาพันธ์แข่งรถประเทศไทยครับ ครับพี่ต่อยครับไกรสิทธิ์ครับผม ป๋าหำรับหรือพี่ไกรสิทธิ์ครับผมจากภาคอีสานครับ เดี๋ยวเราไล่ไปเลยเนาะขอขอต้องใช้เวลานิดนึงครับผม
ค่ะอ่ะ
อันดับต่อไปพี่โก้กองดินครับผม ครับพี่โก้กองดินครับ
ด้านหน้าเลยค่ะ
จากภาคอีสานและอาภาคอีสานตะวันออกครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งซ้ายบ้างนะครับ ครับคุณก้องลาดยาวครับผม ครับป๋าจ๋าครับจาก เอเชียครับคุณชินป้าครับผม ภาคอีสานตอนล่างเลยครับ
ค่ะ
ครับตัวแทนการช่างครับ
ด้านหน้าเลยค่ะ
ให้หมดครับให้หมดครับให้หมดครับตัวแทนการช่างครับผมขอบคุณมากครับผมครับป่าน้อยครับป่าน้อยครับเลขาธิการครับการแข่งขันครั้งนี้ครับ ครับแล้วก็เจ๊อ้อยครับผม
ผู้มอบเป็นของที่ระลึกนะคะ
ครับผมแล้วก็คุณปีชาน้อยครับผม ครับคุณปีชาน้อยครับ คือวันนี้ถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญของของการจัดงานวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ตัวแทนอมรินทร์ครับ ตัวแทนอีกหนึ่งท่านครับนี่ให้ทุกคนเลยครับอมรินทร์ทั้งหญิงทั้งชายเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับโอเคขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านบนเวทีครับเชิญท่านพักผ่อนเลยครับขอบคุณท่านประธานนะครับขอบคุณตัวแทนเดี๋ยวเราจะเป็นพิธีมอบแล้วตัวแทนภาคอย่าเพิ่งไปไหนเลยครับพี่โก้พี่ก้องเลยครับ พี่ตี้พี่ตี้อยู่ก่อนลูกนะพี่ตี้ขอขอภาพสวยๆบนเวที
ค่ะอ่าด้านหน้าเลยค่ะโอ้โหเป็นโฆษกของเราด้านข้างอยู่นี่เองตัวแทนภาคกลางนะคะ คุณวรมิตรเป็นคนมอบให้นะคะขอบคุณค่ะ ขอเรียนเชิญคุณไกรสิทธิ์วิสัยนะคะ ตัวแทนผู้จัดการอีสานตอนบนนะคะ
อ๋อเป็นเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติกับผู้จัดนะครับผู้จัดของทุกภาคนะครับ
ค่ะ
ครับ คุณไกรสิทธิ์นะครับหรือปาหำจากภาคอีสานนะครับ คุณไกรสิทธิ์ครับนะครับ พี่ต่อยครับ
คุณคุณไกรสิทธิ์สุคนธรัตน์ค่ะ
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าเลยครับ รับประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรนะครับตัวแทนการจัดของครับขอเชิญนะครับ ครับพี่บุรีนะครับ